สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะมารีวิวสกินแคร์กันนั่นเองค่ะ ซึ่งสกินแคร์ที่ลูกหมีจะนำมา review ในวันนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าทางเราแบบว่าตื่นเต้นมากๆทุกคนที่จะได้แบบทดลองใช้นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาผสมเจ้าตัวซีรั่มกันเองค่ะทุกคนก็คือจะผสมสูตรที่ต้องการแก้ไขปัญหาแบบเฉพาะเราคนเดียวเท่านั้น หลายๆคนนะคะ ก็คงจะมีปัญหาผิวที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะอย่างบางคนเนี่ยกังวลเรื่องริ้วรอยนะคะ บางคนกังวลเรื่องสีผิวไม่สม่ำเสมอ หรือว่าผิวหน้าแห้งกร้านอะไรแบบนี้เนาะอย่างส่วนตัวลูกหมีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือลูกหมีเข้าไปตรวจผิวกับทาง Artistry มานะคะทุกคนปัญหาผิวของลูกหมีนะคะ ก็จะมีดังนี้เดี๋ยวลูกหมีจะขึ้นรูปไว้ให้ดูเนาะก็อันนี้นะคะก็คือ visible pore นะคะทุกคนอันนี้เนี่ยคือเป็นในเรื่องของรูขุมขนอันนี้ลูกหมีก็คือ 0%นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ในเรื่องของ redness นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของรอยแดงนะคะ ลูกหมีก็มี 1%แล้วก็ต่อมานะคะในเรื่องของ dryness นะคะทุกคนในเรื่องของผิวหน้าแห้งกร้านอะไรแบบนี้เนาะก็คือมี 4%นะคะแล้วก็ในเรื่องของ visible pigmentation นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่าสีผิวที่เราสามารถมองเห็นได้นะคะ อาจจะเกิดจากพวกแสงแดดอะไรแบบนี้นะคะคือเป็นแบบสีผิวไม่สม่ำเสมอ ในเรื่องของ fine line wrinkle นะคะทุกคนอันนี้เนี่ยคือลูกหมีมีมากสุดเลยก็คือ 7%นะคะทุกคนก็จะเป็นในเรื่องของริ้วรอยนะคะ แล้วก็ร่องลึกต่างๆนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ สุดท้ายก็คือ hidden pigmentation นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสีผิวที่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นผิวของเราอีกทีนึงนะคะ ทุกคน ตรงนี้เนี่ยคือจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะ ลูกหมีก็มีทั้งหมด 3%นะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดนี้นะคะ ปัญหาผิวของลูกหมีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะคะ เพราะว่าอยู่ในเกณฑ์สีเขียว ซึ่งสีเขียวเนี่ยก็คือจะอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะคะ ทุกคนยังไม่ได้แบบว่าข้ามขั้นอะไรไป แต่ว่าก็จะมีปัญหาบางอย่างนะคะ ที่มันมีเปอร์เซ็นต์ที่มากนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะสกินแคร์ที่ลูกหมีจะนำมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ นั่นก็คือทาดานี่เลยค่ะเรียกสั้นๆว่า Artistry Select Serum นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ทุกคนก็คือจะเป็น base serum นะคะทุกคนเขาก็จะมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว Amplifier นะคะ ซึ่งตัว Amplifier อันนี้นะคะ ก็คือเราจะสามารถเลือกได้ค่ะทุกคนอันนี้คือจะเข้ามาแก้ไขปัญหาผิวเฉพาะจุดของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัว base serum อันนี้นะคะ เขาจะทำหน้าที่ที่จะช่วยทำให้เจ้าตัว Amplifier เนี่ยทำงานได้ประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะคะ ซึมสู่ผิวเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะทุกคนสำหรับเจ้าตัว base serum อันนี้นะคะ ทุกคนเขาก็มี Phyto Infused Water 100%นะคะที่มาจากฟาร์มนิวทีไรนะคะทุกคนก็คือจะมีส่วนผสมที่สกัดมาจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็เจ้าตัว Amplifier นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีทั้งหมด 5 สูตรให้เราเลือกกันนะคะ นี่นะคะทุกคนหน้าตา Amplifier ที่ลูกหมีเลือกมานะคะ ลูกหมีเลือกมาเป็นตัว S นะคะคือ Anti Spot นะคะทุกคนอย่างส่วนตัวลูกหมีเนี่ยลูกหมีจะเป็นคนที่แบบจะมีสิวอยู่แล้วนะคะทุกคนอาจจะไม่ได้มีเยอะแยะอะไร แต่ว่าก็จะมีการไปกดสิวบ้างอะไรอย่างนี้ มันก็จะเกิดรอยดำขึ้นได้นะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ Firming นะคะ ซึ่ง Firming เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสกินแคร์ที่อยู่ในไลน์ของพวกยกกระชับลูกหมีแทบไม่เคยใช้เลยนะคะทุกคน ทางเราก็เลยว่าอยากจะลองดูว่าถ้าเกิดเราใช้สกินแคร์ในไลน์นี้ดูเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วก็จะมี anti wrinkle นะคะ ตรงนี้เนี่ยคือในเรื่องของริ้วรอยแล้วก็ร่องลึกเนาะคือปัญหาผิวของลูกหมีที่มากที่สุดเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของริ้วรอยแรกเริ่มนะคะลูกหมีก็เลยเลือกสูตรนี้มาเนาะเพราะว่าตั้ง 7%เนี่ยงั้นเดี๋ยวเราไปผสมเจ้าตัวซีรั่มกันนะคะทุกคนเราก็จะไป select ผิวให้สวยได้ดั่งใจเรานะคะ
มาถึงขั้นตอนที่น่าตื่นเต้นกันแล้วนะคะ ทุกคนในการผสมซีรั่มนั่นเองค่ะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยนะคะ เราจะนำตัว Amplifier นะคะ มาใส่ด้านบนของตัว base เซรั่มค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะบิดฝาให้สนิทค่ะ แล้วก็เจ้าตัว base เซรั่มกับตัว Amplifier นะคะเขาก็จะมาผสมรวมกันค่ะอย่างที่เห็นเลย ตรงนี้นะคะ ลูกหมีก็จะทำให้ครบทั้งหมด 3 สูตรที่ลูกหมีเลือกมาเลยค่ะ ก็ผสมไปเลยค่ะ
<laughs> Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because.
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราไปผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาเจ้าตัวเซรั่มของลูกหมีก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ก็คือจะมีความเป็นสีเหมือนแบบส้มๆตรงนี้เนาะอันนี้ลูกหมีไม่แน่ใจว่าแต่ละสูตรเนี่ยออกมาสีมันจะแตกต่างกันไปอะไรยังไงไหมนะคะ แต่ว่าของลูกหมีเนี่ยผสม 3 สูตรออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งลูกหมีชอบคอนเซปต์ของแบรนด์เขานะคะทุกคนเพราะว่าคอนเซปต์ของเขาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถจัดการปัญหาผิวของเราได้เฉพาะเราคนเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกคนเหมือนว่าเลือกมาเพื่อฉันคนเดียวนะคะ อย่างปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะทุกคนปัญหาผิวของผู้หญิงเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบว่าลดเลือนริ้วรอยนะคะรอยดำรอยแดง สีผิวไม่สม่ำเสมอ ผิวหน้าไม่กระจ่างใสคือเหมือนกับว่ายิ่งปัญหาผิวของเราเยอะมากเท่าไหร่ใช่ไหมคะสกินแคร์ที่เราต้องใช้เนี่ยมันก็มีจำนวนมากขึ้นเท่านั้นใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาก็เหมือนว่ามาเรา select เข้ามาในขวดนี้แล้วนะคะ ก็คือพกขวดเดียวจบเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะคะ อันนี้เนี่ยลูกบิดก็จะใช้ทั้งเช้าแล้วก็ทั้งเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าครบ 14 วันแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นอะไรยังไงกันนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะเป็นวันแรกนะคะ ที่เราจะมาทดลองใช้เจ้าตัวซีรั่ม Artistry นะคะทุกคน อันนี้ก็คือผิวหน้าของลูกหมีในตอนนี้เลยนะคะ สังเกตได้ว่าตรงนี้คือจะมีรอยดำนิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าลุยไปกดสิวมานะคะ แล้วก็หน้าผากนิดหน่อยนะคะ ไปกดสิวมาเหมือนกันเนาะอันนี้นะคะ ทุกคนหัวมันก็สามารถล็อกได้นะจ๊ะนี่ แล้วก็เนื้อซีรั่มของเขานะคะ บีบออกมานี่จะเป็นประมาณนี้ สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ครบ 14 วันแล้วนะคะ ที่ลูกหมีทดลองใช้เจ้าตัว Artistry Select Serum ไปนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะมาพูดสรุปให้เพื่อนๆดูกันนะคะแล้วก็มาสรุปกันแบบหน้าสดแบบนี้เลยนะคะ จะได้เห็นผิวของลูกหมีในตอนนี้เนาะที่ใช้ไปครบ 14 วันแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาพูดถึงเจ้าตัว packaging กันก่อนนะคะ ทุกคนสำหรับ packaging ของเขาเนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ยลูกหมีชอบนะคะ ทุกคนเพราะว่า ชอบตรงหัวตรงนี้ด้วยอะคือเขาสามารถล็อกได้ทุกคน อันนี้คือเวลาเราไปต่างจังหวัดหรือไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องกลัวหมดปัญหาเรื่องการที่ซีรั่มจะหกอะไรแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็เขาทำออกมาได้ค่อนข้างหนาแน่นนี้นะคะ ฝาปิดก็ทำออกมาได้ดีนะคะสำหรับ packaging ส่วนเจ้าตัวเนื้อซีรั่มนะคะทุกคนส่วนตัวแล้วเนี่ยลูกหมีรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะคะ คือเนื้อซีรั่มของเขาจะมีความนุ่มๆพอทาไปแล้วนะคะ มันก็สามารถซึมสู่ผิวได้เร็วนะคะ แล้วก็ยังคงให้ความชุ่มชื่นกับผิวเราอยู่ด้วยนะคะ ก็หลังจากที่ลูกหมีใช้ไป 14 วันใช่ไหมคะทุกคนโดยรวมเนี่ยผิวของลูกหมีอะรู้สึกว่าผิวอะดูอิ่มเด้งขึ้นทุกคนรู้สึกว่ามีความแบบเนียนเด้งขึ้นอะแล้วก็ในเรื่องของรอยดำรอยแดงนะคะ อย่างรอยดำก่อนหน้านี้ที่ลูกหมีบอกไปว่าลูกหมีไปกดสิวมาใช่ไหมคะทุกคนรอยดำมันก็จางลงนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ได้หายไปเลยเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาด้วยใช่ไหมคะสำหรับสกินแคร์ก็ต้องใช้ยาวๆเนาะแต่ว่ามันก็แบบน้อยลงก็ถือว่าดีนะคะ ทุกคนแล้วก็ในเรื่องของการยกกระชับใช่ไหมคะยกกระชับผิวเนี่ยตรงนี้ลูกหมีรู้สึกได้เลยนะว่าผิวมีความยืดหยุ่นมากขึ้นก็เวลาแต่งหน้าอะไรเงี้ยเครื่องสำอางก็ติดทนกับหน้าเราได้ดีในเรื่องของริ้วรอยแรกเริ่มอันนี้ลูกหมีก็คืออาจจะไม่ได้เห็นผลแบบชัดเจนขนาดนั้นเพราะว่าด้วยวัยของเราด้วยนะคะเราก็ป้องกันไว้ดีกว่านะคะ ทุกคนมันก็จะเห็นผลระยะยาวแบบนี้เนาะซึ่งขวดนี้นะคะเขาก็รวมปัญหาผิวของเราไว้ในขวดเดียวแล้ว คือเราก็สามารถ select ได้ว่าเราต้องการแก้ไขปัญหาผิวของเราอย่างไรนะคะ เพราะแต่ละคนปัญหาผิวก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะก็ผิวสวยก็สามารถ select ได้นะคะ ทุกคนอันนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบันเลยลูกหมีว่า แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ ทุกคนเจ้าตัว base เซรั่มอันนี้นะคะเขาก็ราคาอยู่ที่ 1,175 บาทค่ะ ส่วนเจ้าตัว Amplifier ต่างๆ อันนี้นะคะ ก็มีตั้งแต่ 800 บาทนะคะ จนถึงประมาณ 1,400 บาทนะคะ ทุกคนทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็ไปเลือกให้เข้ากับปัญหาผิวของเรานะคะ แล้วก็ไป select เลือกให้ตรงจุดกับปัญหาผิวของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะสำหรับเจ้าตัว Artistry Select Serum นี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook ของ Artistry นะคะ ทุกคนหรือว่าติดต่อทาง Amway Contact นะคะเดี๋ยวลูกหมีจะขึ้นเบอร์ไว้ให้เนาะแล้วก็สามารถติดต่อได้กับทางนักธุรกิจ Amway นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ลูกหมีก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลูกหมีด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3.